แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ พัทยา
เลย
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วบรรยากาศของงานเลี้ยง ปีใหม่ปีใหม่ อี แม่เสื้อลายเสื้อลาย
ฉันน่าจะหิว
โอ้โห
หิวโดเรมอนแล้วล่าสุด
จากมาริโอนั่นเอง
บี เอสอาร์ ซี บางจากศรีราชา
ไดโนแต่จริงๆแล้วไม่รู้ชื่ออะไร
นี่คือสีสันและบรรยากาศ
ชื่ออะไร ชื่อจริงคืออะไรไม่ทราบขออนุญาตทำการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะเชิญเลยค่ะ
ในงาน เลี้ยงปีใหม่
น้องขาด้านหน้าได้เลย
น้องๆด้านหน้าเลยลูก
อ่า
ของ บางจากศรีราชา
นี่บอกเลยตุ๊กตาตัวนี้หายากนะคะใครได้ไป
ใช่
หลายคนได้มาเจอกันในงานเลี้ยง
หนูขอตุ๊กตาหนึ่งตัวได้ไหมคะ
หลายคนได้รับรางวัลจากงานนี้
พี่พี่เสกขออนุญาตอาตุ๊กตาค่ะหนึ่งตัว
ขอแสดงความยินดีกับ
โอเค
ผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
เรียบร้อยแล้วถอยหลังถอยหลังเลยค่ะ
ถอยหลังสองเก้าค่ะ
ถอยอีกนิดนึงค่ะ
คึกคักมากๆบรรยากาศ
โอเคจ้ะ
ในค่ำคืนนี้ที่พัทยา
พี่พี่สื่อมวลชนถ่ายรูปได้เลยนะคะนี่คือความน่ารักค่ะที่แต่งตัวมาตรงธีม
เดอะแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ พัทยาเหนือ
ถูกต้องนะคะวันนี้คือตรงคอนเซ็ปต์งานเวอร์มาก